ต้นแบบนะคะ ของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราที่มหาพาน ค่ะโดยฉันเอง เวทีนี้เป็นเวทีที่สามที่เราได้ไปทาง สี่ครั้งแล้วมั้ง เองค้อมได้ ไปชี้แจงและตัวนายกเองก็ไป ยืนยันไปเป็นสักขีมาเป็นสักขีพยานคือเราลงทุนร่วมกัน จริงแล้วศูนย์ขยะมหาพานพวกเรารู้ดีว่า เดิม ตั้งอยู่ที่บ้านป้อมจึง มา นำโครงการทุกอย่างมาพัฒนาต่างๆรัฐบาลจึงเข้ามา นำ เป็น โครงการ หากเดิมอบจยังไม่ได้ มีส่วน พอ ต้องเก็บใน เรือนจำด้วยอะไรของอบจไปช่วยกันนะคะ แล้วก็ โดยฉันเองห่วงใยพ่อแม่พี่น้องประชาชน ว่าจะได้ผู้รับจ้างมาทำโรงไฟฟ้าเนี่ยก็คือบริษัทเอ็นคอม ตัวนายกสมทรงเองเนี่ยก็ต้องอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนดูความทำอย่างไรจะให้พร้อมทั้งนายอำเภอที่ห่วงใยส่วนราชการทุกส่วนนะคะทุกคนผู้นำท้องถิ่นท้องที่ช่วยกันดูกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรแพทย์ผู้ช่วยอสมอพลและข้าราชการทุกท่านที่เราอยู่ณที่นี่เป็นตัวแทนเราไปขยายผลนะคะเมื่อไม่